เชิญจ้า เชิญเข้าไปในห้าง ikea ได้เลยอุ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ลูกค้ามาเพียบเลย ลูกค้ามาเพียบจริงอ่ะมาเลยจ้า เข้าไปเลยค่ะ welcome ค่ะ SCP3008 จะบอกว่าคิดถึงตัวละครนี้มากเลยอะและในวันนี้เราจะมาทำการสร้างห้างสรรพสินค้า ikea ใน Brookhaven กัน มาดูกันว่าถ้าเกิดเราสร้างเนี่ยมันจะเหมือนไหม หรือว่ามันสามารถสร้างได้ไหม และเราเริ่มมาทำการสร้างห้าง ikea กันเลยดีกว่านะ ว้าว จะบอกว่าบ้านหลังนี้คนเยอะดี เหมาะกับการสร้างห้าง ikea ตรงนี้นะ ห้างเราเนี่ยจะได้มีคนแบบมาเดินเยอะๆ อันดับแรกเลยนะ เราก็ต้องมาเลือกบ้านที่มันเหมือนจะเป็นห้าง ikea นะ ซึ่งถามว่ามีบ้านหลังไหนเหมือนห้างไหม ไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาทำการดัดแปลง ก็เลือกเป็นบ้านหลังนี้กันแล้วกัน เพราะว่าห้าง ikea เนี่ยพี่นิวคิดว่าน่าจะเป็นห้างออกแนวสีเทาๆนะ แล้วคราวนี้เราก็เลือกเป็นบ้านหลังนี้ เพื่อที่จะมาสร้างเป็นห้าง ikea กัน และแน่นอนเราก็ต้องทำการเขียนชื่อบ้านเราก่อน ว่าบ้านหลังนี้เป็นห้าง ikea นะ นี่เขียนแบบนี้เลย แล้วก็เลือกฟอนต์เป็นสีน้ำเงินกันแล้วกันนะเพราะว่าห้าง ikea เนี่ยมันก็จะออกแนวสีเทาๆน้ำเงินอะไรแบบนี้ แล้วเราก็ทำการเขียนป้ายไปแล้วนะว่าเป็นห้าง ikea และหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการตกแต่งกัน แน่นอนเราก็ต้องใช้พ็อปในการตกแต่ง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นเซิร์ฟธรรมดา ซึ่งเราจะสามารถวางพ็อปได้แค่ 15 ชิ้นเท่านั้น งั้นมาดูกันว่าเราจะวางอะไรดี เพื่อที่ทำให้มันเนี่ยดูเหมือนกับว่าเป็นห้าง ikea ที่สุด งั้นขอมาตั้งป้ายก่อนดีกว่านะ นี่เอาป้ายนี้เลย ซึ่งป้ายนี้แปลว่าตรงนี้อันตรายให้ออกไป อ้าว แล้วแบบนี้ใครจะกล้าเข้าห้างเราเนี่ย <laughs> และหลังจากนั้นเราก็มาทำการแปะป้ายตรงนี้กันว่าห้างนี้มีพนักงาน ikea อยู่นี่เลย แปะตรงนี้เลย <laughs> แปะให้รู้ว่านี่นะห้างเนี้ยมีพนักงาน ikea หน้าตาแบบนี้อยู่ แล้วเราก็มาทำทางเดินเข้าห้างดีกว่านะ แบบมันต้องมีแบบทางเดิน มันต้องมีแบบทางเดินเข้าห้างนะเอาแล้วนะคนนั้นเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยว เดินเข้ามาแล้วตุยเลยเหรอทำรั้วทางเดินแบบนี้ นี่แบบต้อนรับคนไงคนจะเข้ามาห้างเราก็ต้องแบบทำรั้วต้อนรับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะเราก็ทำรั้วทางเดินเข้าห้างแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังสามารถวางพ็อปได้อีก เราก็เอาไฟเนี่ยมาประดับหน้าห้างให้มันดูสวย <laughs> อ้าวเป็นไงเนี่ยทางเข้าเราสวยไหมห้างเราและแน่นอนตรงนี้ก็ต้องประดับไฟด้วย เพื่อทำให้ห้างเราแบบว่าดูเด่นนั่นเอง มันจะได้ดูแบบสวยๆประมาณนี้ได้เลยสวยไหมสวยแหละเท่านั้นยังไม่พอนี่เลยเราก็ทำการตั้งป้ายด้วย แล้วเราก็ทำการเขียนว่า ikea จะได้รู้ไปเลยว่าเนี่ยแหละคือห้าง ikea ต่อไปเราไปตกแต่งด้านในต่อดีกว่า ซึ่งจะบอกว่าห้าง ikea เนี่ยเป็นห้างที่แบบว่าขายพวกเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งในบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเฟอร์นิเจอร์ลงดีกว่านะ ซึ่งจะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็จะอยู่ในหมวดนี้ นี่มันก็จะมีเก้าอี้ มีที่นั่ง มีโซฟา มีโต๊ะกินข้าว แล้วจะบอกว่าในบ้านเนี้ยมันมีโซฟาอยู่แล้วใช่ไหม แน่นอนพี่นิวก็เอาโต๊ะกินข้าวมาวางดีกว่า จะวางตรงไหนดีเพราะว่าตอนนี้บ้านเรามันก็รกมากแล้วก็วางตรงนี้ไปเลยนี่แบบว่ามีโต๊ะกินข้าวเพิ่มมาแล้วก็มีนี่ที่นอนแบบนี้ด้วยที่นอนแบบนี้ก็มาวางขายตรงนี้นะนี่เอาวางขายสัก2 อันกันแล้วกันนะแล้วเราก็มีที่นอนด้วยจ้าที่นอนวางตรงไหนดีที่นอนที่นอนวางตรงโรงรถแล้วกันนะก็วางขายที่นอนนี่ในโรงรถเลยนะเอาออกมาสัก 2-3 เตียงจะบอกว่าตอนนี้พ็อปของเราหมดแล้วถึงขีดจำกัดแล้วโอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วมันได้แค่นี้จริงๆกับเซิร์ฟธรรมดาเอาแหละงั้นเดี๋ยวเราจะไปชวนคนในเซิร์ฟนี้มาเดินห้าง IKEA ดีกว่าแต่ก่อนอื่นก่อนใดขอทำการล็อกห้างก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีคนมาขโมยของในห้างไป ชวนเธอคนนี้ดีไหมชวนคนนี้โอ้แต่งตัวน่ารักมากเลยจะไปเรียนเหรอจ๊ะเอาเดินหนีทำไมล่ะเราเป็น SCP3008 ก็จริงนะแต่ว่าเราใจดีนะเรามาอยู่นี้เราใจดีนะสนใจมาเดินห้างไหมห้าง IKEA เราอะรู้สึกว่าเธอมาหยุดอยู่หน้าห้างเรานะนี่สนใจอ่ะไม่สนใจเหรออ้าวเดินไปแล้วแต่รู้สึกว่าอ้าวมีคนมาแล้วมีคนมาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาเปิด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 จ้าห้างบริการยินดีต้อนรับจ้าเข้าไปเลยได้จ้าเข้ามาเยี่ยมชมห้าง IKEA เราได้เลยนะเข้ามาได้เลยจ้าอ๋อรู้สึกว่ามีลูกค้ามาแล้วเนี่ยโดยที่เราแบบไม่ต้องเรียกแขกเลยเฮ้ยมาแล้วมาอีกแล้วโอ้พาหมามาเดินได้จ้ามาเลยจ้าเชิญชวนมาห้าง IKEA ได้เลยจ้าเดี๋ยวขอส่องดูลูกค้าหน่อยซิลูกค้าอยู่ไหนกันแล้วอ่ะลูกค้าไปไหนหมดลูกค้าอยู่ตรงนี้ ส่วนคนนี้มาเดินดูที่นอนใช่ไหมนี่พาหมามาด้วยแล้วคนอื่นไปไหนหมดแล้วก็มีลูกค้าอยู่กลางบ้านตรงนี้โอ้ยบอกเลยว่าห้างสรรพสินค้าเราขายดิบขายดี เดี๋ยวนะลูกค้า <laughs> เอาโลงกระดูกมาไว้ในห้าง IKEA ไม่ได้นะแถมมาจุดระเบิดด้วยแล้วตอนนี้ลูกค้าก็เอาโลงกระดูกออกไปแล้วขอบคุณลูกค้าที่เข้าใจพนักงาน IKEA นะเชิญดูที่นอนได้จ้าเราขายที่นอนจ้าลองนอนได้เลยนะที่นอนนุ่มแน่นอนนะไม่ทราบว่าลูกค้าซื้อไหมหรือยังไงรู้สึกว่าตอนนี้ลูกค้าทยอยออกไปแล้วสนใจซื้อเฟอร์นิเจอร์เราไหมไม่มีใครแบบสนใจซื้อเฟอร์นิเจอร์เราสักหน่อยเหรอในขณะที่ลูกค้าคนนี้ อ้าว เอาระเบิดมาจุดหน้าห้างเราหรือว่าเขาเห็นว่าเราเป็น scp3008 หรือเปล่างั้นเดี๋ยวเราขอชูป้ายเรียกลูกค้ากันแล้วกันนะ welcome จ้า welcome อุ้ยได้ผลอยู่นะนี่ลูกค้ามายืนออหน้าห้างแล้ว welcome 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 เชิญจ้าเชิญเข้าไปในห้าง IKEA ได้เลยอุ้ยรู้สึกว่าตอนนี้ลูกค้ามาเพียบเลยลูกค้ามาเพียบจริงมาเลยจ้าเข้าไปเลยค่ะ welcome ค่ะ welcome ทำไมไม่เข้าล่ะจ๊ะข้างในไม่มี scp3008 หรอกมีคนเข้าไปแล้วคนหนึ่งส่วนอีก 2-3 คนเข้าไปแล้วอีกคนหนึ่งโอ้โหขายดิบขายดีอ้าวรู้สึกว่าผู้หญิงจูงหมาเข้าไปอีกแล้วงั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูลูกค้าซิว่าลูกค้าทำอะไรอยู่นะเชิญเลือกชมเฟอร์นิเจอร์ของเราได้เลยนะเลือกชมได้เลยซื้อไหมซื้อเธอนะมีคนเข้ามาดูเยอะมากได้โปรดซื้อเฟอร์นิเจอร์ของเราสักทีหรือว่าจะไปดูสวนหลังบ้านก็ได้นะอุ้ยลืมเติมสระน้ำเดี๋ยวขอเติมสระน้ำเข้าไปก่อนละกันโอเคสระน้ำมาแล้วดูเป็นสระว่ายน้ำตัวอย่างอ้าวไปไหนกันหมดแล้วล่ะฮะอ้าวเดี๋ยวขอส่องกล้องดูหน่อยละกันนะนี่ไงลูกค้าลูกค้าทำอะไรเนี่ยรู้สึกว่าลูกค้าก็ มาดูตัวอย่างห้องนอนนะลูกค้าอยู่ตรงตู้เซฟซะด้วยสิลูกค้าจะขโมยหรือเปล่า <laughs> งั้นเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูลูกค้าสักหน่อยแล้วมาจ้ะลูกค้าคนนี้จุดระเบิดอีกแล้วนี่จะจุดอะไรนักหนานี่ให้ stop stop เลยนะนี่เธอจุดอะไรนักหนาฮะอุตส่าห์ให้เดินจูงหมาเข้ามาในห้างแล้วเนี่ยอย่ามาจุดระเบิดนะในขณะคนนี้ก็กำลังดูที่นอนอยู่หรือเปล่าจ๊ะ แล้วนายคนนี้ก็เข้ามา นี่นายก็มาดูเฟอร์นิเจอร์ในห้างเราใช่ไหมนายหยิบถุงเงินออกมานายจะซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่าเราก็เลยถามพวกเขาไปว่าพวกเขาเนี่ยคือสนใจเฟอร์นิเจอร์ไหมคือสนใจไหมจ๊ะมีโต๊ะคอมขายด้วยนะ ไม่ทราบว่าสนใจซื้อเฟอร์นิเจอร์ไหมจ๊ะแล้วรู้สึกว่าลูกค้าคนนี้ของเราเนี่ยก็คือแบบว่าลองเตียงผ้าใบแบบสบายชิลๆเป็นไงเราต้องทดลองก่อนซื้อนะในขณะที่ลูกค้าจูงหมาคนนี้ก็ทำอีกแล้วเอาอีกแล้วขโมยเงินนั่นไงว่าแล้วเอาดูดฝุ่นให้ด้วยเป็นไง <laughs> ดูนี่ได้ปล้นตู้เซฟของห้างเดี๋ยวเราแบบว่าล็อกบ้านดิแม่เธอออกมีการแบบว่าขโมยตู้เซฟของบ้านอ้าวออกหลังบ้าน <laughs> แต่ว่าเราล็อกประตูห้างแล้วเธอออกไม่ได้หรอกขโมยใช่ไหมเราต้องแบนนั่นแหละไปเพราะว่าเธอได้ขโมยของในห้างไปแล้วเธอก็จะไม่มีสิทธิ์เข้าห้าง IKEA ต่อไปในขณะที่คนขายไอติมร้านข้างๆนั้นเดินมาที่ห้างเราแล้วมาจ้า เข้าไปเลยเข้าไปเลยไปไหนเอาเลย <laughs> เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้าแต่ว่าเธอนั้นสามารถมาเลือกซื้อตู้ไอติมได้นะจ๊ะมาไหมจ๊ะ welcome จ้าฉันมีตู้ไอติมแล้วฉันอยากได้วัตถุดิบฉันอยากได้ไอติมกะทิมาขายอ๋ออยากได้ไอติมกะทิมาขายเหรอโอเคจ้ะห้างเราไม่มีไอติมกะทิขายนะจ๊ะรู้สึกว่าเธอคนนี้เป็นคนไทยด้วยเนี่ยเธอเขียนว่าไอศครีมค่ะเป็นคนไทยเหรออ้าว <laughs> แสดงว่าเธอกลัว scp3008 หรือเปล่าเธอเลยแบนเลยและตอนนี้ท้องฟ้าก็ได้มืดเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดับไฟในห้างเกียร์กันดีกว่านะดูนะว่าจะมีใครกล้าเข้ามาในห้างเกียร์ของเราตอนคืนหรือเปล่าในโรงรถด้วยเฟิบเรียบร้อยมาลุ้นกันแล้วเรามีลูกค้าเข้าไปแล้ว <laughs> ในห้างมืดใช่ไหมล่ะล็อกเลย <laughs> เราล็อกแล้วนายออกไม่ได้แน่นอนว่าแต่ถือเงินมาทำไมเนี่ยจะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์เหรอแล้วคราวนี้เราก็ทำการเอาดาบออกมา <laughs> อ้าว นายเราจะบอกว่าระเบิดมันพังประตูไม่ได้นะนี่ว่าเอาขวานดีกว่าขวานน่าจะเหมาะกว่าอ้าวหายไปไหนแล้วล่ะเอ๊ะสงสัยว่าออกหลังบ้านไปแล้วอ๋ออยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเฮ้อนายคิดว่านายจะออกได้งั้นเหรอแต่ดูเหมือนกับว่าเขาก็ไม่อยากออกเนาะเพราะว่าเขาก็ลงไปเล่นน้ำและความจริงนายว้าออกไปก็ได้นะ เราคือตอนนี้ห้างเราปิดแล้วอะเพราะมันตอนคืนนะนายก็ทำการว้าวไปเลยเปิดไฟก็ได้อะไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นเดี๋ยวเราว้าวไปแทนแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้างแล้วเฮ้ยทำไมนายไม่ warp ออกมาล่ะนายก็ warp มาสิ <laughs> เอาแหละคลิปนี้เราก็ได้ลองมาสร้างห้าง IKEA ใน Brookhaven จะบอกว่าถ้าเกิดเซิร์ฟธรรมดาสามารถวางพ็อปได้เยอะกว่านี้ คิดว่าห้าง IKEA เราอะน่าจะสวยกว่านี้นะ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนกับ SCP3008 <laughs> ว่าแต่ลูกค้าเราไปไหนแล้วล่ะ ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย คิดว่าเขาน่าจะ warp ไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้วเนี่ย อ้าว นี่ไงเขา warp มาด้านนอกแล้วนะ ยังไงนายซื้อเฟอร์นิเจอร์ไหม แต่เขาก็ยังจะขอเราอุ้มอยู่ดี จะอุ้มเราไปไหนเนี่ยฮะ เราคือ SCP3008 นะ รู้จักปะเนี่ยในห้าง IKEA นะคะ เฮ้ยนายใจเย็นนะ นายจะกระโดดไปไหน <laughs> จะพาไปไหน